ครับพี่น้อง FC แฟนคลับเฮานะครับ พาพี่น้องลงมาเบิ่งข้าวครับ กำลังงาม ได้ปุ๋ยได้น้ำ บุมากับลูกสาวลูกชายพู้น ทั้งสี่ทั้งห้าคน ทั้งสามตัวพู้น พู้น ใส่ละ ไอ้หนึ่งอยู่ใส่ละ ไอ้หนึ่งบ่เห็น โอ้ นั่น นำก้นกันไปพี่น้อง นั่น นั่น สามอ้าย ลูกชายสอง ลูกสาวหนึ่ง บัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนกกระยางขาวพู้นน่ะ นกกระยางขาวเด้อพู้นน่ะ ย้านบินหนีก่อน เลยซูมให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องของผู้เฒ่า อ.สุขุม ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ คัดกลอนลำเรียบร้อยนะครับ สิเข้าเล่มแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ รอเข้าเล่มซื่อๆ คัดเรียบร้อยแล้ว เกลาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิได้เวลา พอเข้าเล่มเสร็จก็สิไปแจกทีมงานเฮาเบิ่งว่าผู้ใดสิเล่นตัวใดเหมาะสม ผู้ใดสิเล่นบทบาทใดสิเหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมแรงเชียร์แรงใจนะครับ ที่พี่น้องมีให้กะกดไลค์กดแชร์ให้ อ.สุขุม ลำเพลิน OFFiCIAL แหน่เด้อนะครับ ไปแล้วพุ้น ไปแล้ว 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 บักหลายตัวพุ้นน่ะ ยืนสาบลาบอยู่ <laughs> สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่ง ได้ชมนำกัน ถ่ายบ่ทันซ้ำครับ ตื่นลูกสาวลูกชาย พอแต่เห็นนกกระยางขาวพุ้นแล่นใส่บึ้มๆ แล่นใส่บึ้มๆ นะครับ ตามประสีประสาสัตว์เนาะ อันนี้ปุ๋ยบ่ทันใส่ครับพี่น้อง มันเป็นฮ่อมงานนี่ พอมันเป็นฮ่อมแล้วน้ำมันหลาย พอน้ำมันหลายแล้วย้านปุ๋ยละลายไปกับน้ำก่อน ก็เลยรอให้น้ำลด รอให้น้ำลดซะก่อนจั่งสิมาใส่ ได้น้ำใหม่ครับ น้ำไหลน้ำหลากมา ก็บ่ทันหลายดอกครับ กำลังเปลี่ยนสี ธรรมชาติ กำลังเปลี่ยนสี อันนี้ได้ปุ๋ยครับ อยู่โน่นจักหน่อย อยู่โน่นจักหน่อยก็เลยมาใส่ น้ำบ่หลาย หญ้าบ่ทันได้มาตัดอยู่พี่น้อง หลายเวียกหลายงาน แนวเฮ็ดแนวทำหลายก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละวันเวลาสิกินข้าวก็บ่มี <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ มันเป็นแนวเฮามักเนาะ เป็นงานของเฮา เฮาต้องเฮ็ดต้องทำละเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เห็นว่าบ่วัยรุ่นคือเพิ่นก็ได้ <laughs> จั่งใดก็อาศัยพี่ก็อาศัยน้องคือเก่าหั่นล่ะ ดีบ่ดีก็จั่งใดก็ส่งเสริมสนับสนุนก็แล้วกันนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ให้กำลังแรงใจ นาก็บ่หลายคือเพิ่นดอกพอได้เฮ็ด อันนี้มาเบิ่งหนองสา เป็นดินเหลืองพี่น้องขุดมาเป็นเหลืองบัดนี้น้ำก็เหลืองว่าสิเอาอั่น ปูนขาวมาใส่อยู่แต่บ่ทันได้มีเวลา น้ำไหลมาแต่ไสคือจังส่งหลายกว่างานนาแต่หั่นนี่ มันหัวมาติทางเทิง นี่มันซึมมา วันที่7ครับได้ยินเว้า กัน กับเอาหยุดก็สิพากันไป เจรจากับฝ่ายหมอร้องหมอลำศิลปินนักแสดงว่าผู้ใดอยู่ผู้ใดไป ผู้ใดสิเล่นบทใด ก็สิได้เอาบท ก่อนร้องก่อนลำให้กับศิลปินหมอร้องหมอลำเฮา แล้วก็สิไปฝึกไปหัด ปีนี้นะครับศิลปินใหม่น้องๆลูกๆหลานๆมาหลาย มาโฮมมาตุ่มกันสร้างผลงานให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ม่วนใน ฤดูกาลสิมาฮอดนี้นะครับ ลำเรื่องใหม่ ลำทุกปีน่ะเรื่องใหม่ก็ได้ เรื่อง จำปาสีต้นจำปาสีต้นเพิ่นว่า เลยมาเฮ็ดมาทำ ก็เขียนอาทิตย์นึงนะครับก็แล้วเขียนอาทิตย์นึงก็แล้วแต่ว่ามาสาในกระช่วงเฮามาขัดมากองมาเกาอีกทีนึงนะครับเพื่อ ความเนียนของบทบาทเพื่อความเนียนของคำเว้าคำจา ที่สิเว้าตอบกัน แต่ละคู่แต่ละคนของนักแสดงแต่ละบทแต่ละบาท เพื่อสิให้ มัน ไหลลื่น ในการเล่น การแสดงศิลปะ ของนักแสดงแต่ละคู่แต่ละคนนะครับ ได้โชว์ผลงานการแสดงของตัวเอง กะหม่องหนึ่งพี่น้อง กล้ากะเบิดหว่านกะบ่เกิด คือคนเฮ็ดเล่นนี่ล่ะ <laughs> คือคนขี้คร้านเฮ็ดนานี่ล่ะยังบ่ให้พี่น้องเห็นดอก ดำได้ครึ่งหนึ่ง นอกนั้นก็เฮ็ดโซโวอยู่บ่มีกล้าสิไปดำ ก็หาอยู่นำพี่นำน้องอยู่ผู้ใดเหลือผู้ใดพอมี เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าสิให้ดอกเพราะเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันแล้วคือกันนะครับ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาตามนั้นล่ะตามแฮงกับของมีนั่นล่ะ น้ำสาหลายก็น้ำเงินนาเพราะว่าเป็นน้ำมันต่ำกว่าพื้นเงินนาพี่น้อง พอต่ำกว่าพื้นเงินนาแล้วก็เลยไหลซึมลงมาบ่หัวดอกบ่หัวบ่มีงานหัวลงมาแต่มันเป็นดินทรายเนาะ มันก็ไหลซึมลงมาเป็นธรรมดา น้ำก็เลยสูงระดับน้ำมันสูงกว่าน้ำเงินนาที่ล่ะ แต่ว่าบ่ล้นออกดอกคิดว่านะ ประมาณนี้ล่ะ คือสิบ่หลายกว่านี้คือมันหลายกว่านี้ก็จังระบายออกจังว่ากัน ขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับทุกแรงใจ บ่ได้ไปถ่ายโดมบ่ได้ไปถ่าย ทาง น้องๆแดนเซอร์ ชุดใหญ่ชุดใหม่นะครับกำลัง ฟิตซ้อม กำลัง ลงท่าลงทาง สไตล์การเต้นอยู่ เลยบ่ทันได้นำเสนอในตรงนั้นเดี๋ยวมื้อใดมีโอกาส ไปอีกเทื่อนึงก็ อยากให้พี่น้องเห็นดอกนะ น้องๆ ทีมแดนเซอร์เฮาชุดใหม่นะครับที่มารวมกัน บางคู่บางคนก็บ่เคย การเล่นการแสดงเกี่ยวกับศิลปะการเต้นการโชว์ต่างๆ ก็ต้องมาเอ็กซ์ไซส์ ออกท่าออกทางให้มันคล่องให้มันแคล่วซะก่อนนะครับจังสิเข้าสเต็ปการเต้นของแต่ละเพลง ในผลงานการโชว์ที่ ครูผู้ฝึกสอนเพิ่นได้ออกแบบ การเต้นการเล่นการร้องการรำในเทศกาลสิมาฮอดนี้นะครับ เทศกาลของปี66ปลายปี66ต่อเนื่องไปปี67นะครับ ก็ได้น้องอุ๋งอิ๋ง มาซอยเสริม ซอยสร้าง แล้วก็ศิลปินใหม่ๆก็หลายคนหลายคน จังใดก็ซอยเชียร์เด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนนั่นล่ะนะครับลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งผู้เฒ่าผู้โถนี่ล่ะ FC แฟนคลับเฮาก็จังใดก็ อย่าสะถิ่มอย่าสปากันฮักกันไว้ครับพี่น้อง ส่งเสริมกัน ฮักแก่นกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปเฮา บ่มีหยังมาฝากพี่ฝากน้องอิหยังมากมายดอกมีแต่ภาพ ทงไฮ่ทงนานี่ล่ะ <laughs> อย่าสะเฝ้าว่ากัน เดี๋ยวไปฟิตไปซ้อมช่วงร้องเราช่วงล่ำแล้วสิให้พี่น้องเห็นว่านักแสดงแต่ละคน เป็นจังใดนะครับเล่นเป็นจังใดร้องเป็นจังใดล่ำเป็นจังใด พุ่นเพิ่นแล่นไปไล่อัน นกกระยางขาวความคิดใหญ่บ่พี่น้องหมาไล่นก <laughs> สิทันอยู่ตัวเนาะ ปากเป็นปวกมาเป็นไงพวกล่ะขี้คร้านเด้บัดนี้พอแต่ลงมาแล้วเผลอยินสิขึ้นบ้านเด้พุ่นไปผู้เดียวแล้ว บ่สน สองอ้ายนี่อยู่ไสบุ ไปไสล่ะ เงินเอ้ยโอ้ยพี่น้องมาแม่มาแม่ไปยังไกลแท้ มาลงมาเร็ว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 แก้วอยู่ไส ไสบุพุ่นอยู่ไกลๆพุ่น หาเลาะทงเสร็จแล้ว พอพาลงมาเลาะทงอ่ะ <laughs> ใส่ล่ะ หาไล่นกพะนะความคิดเพิ่นนั่น โอ้ยเนาะ <laughs> ไปนำกันไอ้เงินกับไอ้แก้ว ไปแล้วนั่นมาแล้วพี่น้องพอจะได้ยินพ่อเอิ้นจำมาแล้วมาลูกมาเร็ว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 ขึ้นบ้านเร็วเร็ว พูดอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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  นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วมาเร็ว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 แม่หลัดปากเข้ามาเลยเหรอ มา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 แก้วไว้ใส่ เร็ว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 วิ่ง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  มาแล้วลูกสาวข่อยพี่น้องเอ้ยมาแล้ว สาวมาแต่ไส ได้บ่ได้จักโตบ่นก ได้จักโตนก โอ้ย ขึ้นเมียเลยไอ้นั่นขึ้นเมียเลยบ่ต้องหันหน้ามา พอจะเห็น ใหญ่มาหาพอแล้วเพิ่นสิอวยขึ้นมา แต่ว่าความขี้คร้านพูนไปแล้วครับเผลอบ่ได้ ลิ้วรถ ไปเฮาเมียบ้าน เห็นเขาแล้ว เอ้าไปแล่นพาเขายังขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มามามาขึ้นมาเลย ไปหาพาเขาพาน้ำขึ้นมามาอยู่ในกินเฮากัน ไม่ติดตลกขึ้นมาเร็วๆ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อร่ำรวย โชคหมานถือหวยรวยเบอร์สุขภาพแข็งแรงสุขคนคลิปหน้าอย่าลืมเด้อติดตามให้พ่อใหญ่สุขุมแน่สวัสดีครับ